7-0 อีกแล้วหรอเพ่ หลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับอัลอาลีไป 3-0 ในรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชียเนี่ยแฟนบอลไทยทั้งประเทศรวมถึงผมด้วยเนี่ยรุมกันวิจารณ์เลยครับว่าไม่เอาจริงเอาจังส่งตัวสำรองลงไม่ให้เกียรติคู่แข่งไม่ให้เกียรติรายการระดับทวีปเลยบุรีรัมย์เก็บกดครับกลับมาประเทศในไทยลีกอัดหนองบัวพิชไป 7-0 แล้วเมื่อกี้ครับอัดหนองบัวพิชทีมเดิมไปอีกในลีกครับ 7-0 เหมือนเดิม แฟนบอลหนองบัวกับแฟนบอลแมนยูครับ เกี่ยวอะไรกับกู ก็ตามนโยบายของลุงเนวินชิดชอบเจ้าของสโมสรเลยฮะว่าจะเก็บทุกถ้วยในประเทศรวมถึงรายการอาเซียนด้วยส่วนถ้วยเอเชียเนี่ยที่มันไม่ได้ลุ้นก็ทิ้งไปแล้วก็เก็บตัวไว้เล่นในประเทศอย่างเดียวซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าทำได้ตามเป้าเลยนะถ้วยไทยลีกเนี่ยเกมสุดท้ายกลับมาอัดหนองบัวไป 7-0 ก็ได้คว้าถ้วยไทยลีกไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ FA ครับก็เข้าชิงกับเมืองทองลีกครับก็เนี่ยอัดหนองบัวพิชไป 7-0 เข้าชิงกับลำพูนส่วนถ้วยช้อปปี้ครับถ้วยอาเซียนครับก็ชิงกับกงอันฮานอยเลกแรกเสมอกันไปแล้วกลับมาเล่นเลก2ก็หวังว่าจะคว้าได้ครบทุกถ้วยตามนโยบายของลุงเนวินแล้วกันนะฮะแต่ขออย่างหนึ่งได้ไหมคือจะแพ้หรือจะชนะเนี่ยอย่าจบ 7-0 ได้ไหม <laughs> ยิงเพิ่มหรือเสียอีกลูกนึงได้ไหมแฟนผีจะได้สบายใจหน่อยจบสกอร์นี้ทีไรคือต้องหยิบมาอัดคลิปตลอดเลย <laughs> เบาๆหน่อยนะบุรีรัมย์